ถวายพระพรแด่พระองค์ภา ขอทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน สำหรับไมโครพลาสมาโรคที่ยังไม่มีวัคซีนป้องกันส่งผลต่อหัวใจสมอง อีกหนึ่งสาเหตุของโรคในระบบทางเดินหายใจคือเชื้อแบคทีเรียไมโครพลาสมาที่ก่อให้เกิดอาการตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงรุนแรงเรื้อรังกว่าหวัดปกติส่งผลต่อหัวใจและเสี่ยงภาวะสมองอักเสบ เรามาทำความรู้จักกับไมโครพลาสมาว่าคืออะไร สำหรับไมโครพลาสมานี้เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคในระบบทางเดินหายใจโดยสามารถทำให้เกิดเป็นไข้หวัดคออักเสบหรือหลอดลมอักเสบปอดอักเสบก็ได้เป็นการติดเชื้อไมโครพลาสมาสามารถพบได้ทุกช่วงวัยแต่กลุ่มผู้ป่วยที่พบบ่อยคือเด็กและวัยรุ่นกลุ่มที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคคือกลุ่มที่พาตนเองไปอยู่ในที่ชุมชนมีผู้คนจำนวนมากทั้งโรงเรียนโรงภาพยนตร์ห้างสรรพสินค้าเป็นต้น เมื่อได้รับเชื้อตัวนี้เข้าไปแล้วจะใช้เวลาฟักเชื้อ 1-4 สัปดาห์และจะค่อยๆแสดงอาการข้างต้นออกมาคือมีไข้เกิน 38 องศาไอมากหายใจเร็วหายใจมีหน้าอกบุ๋มปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบางรายมีผื่นแดงตามผิวหนังทางผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่ามากกว่า1 ใน 10 คนที่ป่วยจากเชื้อไมโครพลาสมาอาจเป็นโรคปอดบวมซึ่งอาการที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีดังนี้ 1. อาการไอที่อาจทำให้เกิดน้ำมูก 2. ไข้และหนาวสั่น 3. หายใจถี่ 4. เจ็บหน้าอก 5. เมื่อยล้า ขณะที่นายแพทย์จิรรุตชมเชย กุมารแพทย์เชี่ยวชาญโรคระบบหายใจ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ได้โพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับเชื้อแบคทีเรียไมโครพลาสมาว่าเชื้อแบคทีเรียตัวนี้เป็นเชื้อแบคทีเรียที่พบได้ทั่วไป ติดต่อผ่านการสัมผัส หายใจ เป่าละอองฝอยที่มีเชื้อเข้าไป ทำให้เกิดอาการได้หลายๆตำแหน่งในร่างกาย แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นจากตัวเชื้อเอง มักจะเล่นงานที่ระบบทางเดินหายใจ เช่น ปอดอักเสบ ปอดบวม ซึ่งสมัยก่อนอาการของคนที่ติดเชื้อแบบนี้มักไม่รุนแรง แต่เรื้อรัง แต่ปัจจุบันเปลี่ยนไปมาก โดยไมโครพลาสมานี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน แต่สิ่งที่ง่ายและดีที่สุดในการป้องกัน คือพยายามอย่าให้บุตรหลานของท่านเข้าไปอยู่ในที่ที่มีคนจำนวนมาก หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมหน้ากากอนามัย ควรล้างมือบ่อยๆ โดยเฉพาะก่อนปรุงหรือรับประทานอาหาร รวมทั้งใช้ช้อนกลางเมื่อต้องรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น ลักษณะอาการของผู้ที่ได้รับเชื้อไมโครพลาสมาจะคล้ายกับอาการไข้หวัดใหญ่ แต่ลักษณะเด่นของโรคนี้คือมีอาการไอรุนแรงและมีการติดต่อได้ง่าย จากการหายใจสูดเอาละอองของเชื้อที่ปนมากับเสมหะหรือน้ำมูก ภาวะหัวใจอักเสบจากการติดเชื้อไมโครพลาสมารุนแรงถึงชีวิตหรือไม่ เอกสารวิชาการชิ้นนี้เมื่อปี 2531 ระบุภาวะหัวใจอักเสบเป็นภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญในผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อไมโครพลาสมาสามารถพบได้ 2.4 ถึง 8.5% ผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอายุมากกว่า 20 ปี แต่ก็มีรายงานพบในเด็กอายุต่ำกว่า 1 ปี ขณะที่ประมาณ 70% ของผู้ป่วยเหล่านี้จะมีอาการติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจนำมาก่อน 11 วัน และผู้ป่วยสา 30% จะมีอาการหัวใจอักเสบภายใน1สัปดาห์ บางรายมีอาการปวดกล้ามเนื้อมาก่อน นอกจากนี้การพยากรณ์โรคของผู้ป่วยพบว่าค่อนข้างดีและมักหายเป็นปกติ แต่บางรายยังคงมีภาวะหัวใจล้มเหลวเรื้อรัง หรือกล้ามเนื้อหัวใจตาย และในบางรายมีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต แต่พบเป็นส่วนน้อย สำหรับอาการในระบบอื่นๆ ส่วนหนึ่งเป็นจากความรุนแรงของตัวเชื้อ อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันที่ตอบสนองต่อเชื้อ เช่น ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ อันนี้มาด้วยหมดสติจากหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือเหนื่อยหอบมากขึ้น หัวใจล้มเหลวก็เคยพบ ภาวะสมองอักเสบ ไข้สูง ชัก หมดสติ ผื่นผิวหนังอักเสบ รวมถึงอาการแพ้ยารุนแรง ที่เรียก SJS ก็มีการศึกษาพบว่าเจ้าเชื้อตัวนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้อง การรักษาหลักๆก็คือการให้ยาปฏิชีวนะ แต่ปัจจุบันมีรายงานว่าเชื้อเริ่มดื้อต่อยานี้มากขึ้น ส่วนการรักษาอาการในระบบต่างๆ ก็แล้วแต่ผลที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อ เช่น ปอดติดเชื้อ หายใจล้มเหลว ก็อาจจะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ก็อาจจะต้องให้ยากระตุ้นการบีบตัวของหัวใจ การให้ยา IVIG หรือถ้าขั้นรุนแรงมาก อาจต้องใช้เครื่อง ECMO คือเครื่องช่วยพยุงการทำงานของหัวใจและปอด เพื่อซื้อเวลารอกล้ามเนื้อหัวใจฟื้นตัว จากประสบการณ์ของแพทย์ในช่วง 10 ปีใน ICU เด็ก เราพบการติดเชื้อไมโครพลาสมามากขึ้น ทั้งในเด็กเล็กและในเด็กโต โดยสัดส่วนของเด็กโตยังมากกว่าและบ่อยกว่า แต่ความรุนแรงเปลี่ยนไปมาก เจอทุกแบบ ทั้งสมองอักเสบ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ